นี่พวกคุณทำอะไรกันนะคะ
ไม่เห็นหรือไงว่ากำลังจัดงานแต่งลูกสาวฉันอยู่
ถ้าจะจัดงานแต่ง คุณก็ควรจะแจ้งฉันก่อนนะคะ ไม่ใช่มาจัดตามอำเภอใจแบบนี้
ลูกค้ามีสิทธิ์ทุกอย่าง เธอเป็นแค่เจ้าของร้าน ก็ต้องบริการพวกฉันอย่างดี อืม ดูดีใช้ได้
หนูก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะคุณแม่
ไปนั่งกันเถอะลูก
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า รับเมนูอะไรดีคะ
ขอเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่ากับสลัดผักอย่างละที่
ส่วนฉันเอาเป็นสปาเกตตี้ซอสไวน์แดงก็แล้วกัน
ได้ค่ะ รออาหารสักครู่นะคะ อาหารที่สั่งได้แล้วค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
อืม อร่อยมากเลยค่ะคุณแม่
อร่อยจริงด้วยลูก
ปีเตอร์คะ คุณว่าชุดนี้สวยไหม
สวยดีครับ
อืม แม่ว่ามันดูเรียบๆไปนะ
ไมค์ก็ว่าอย่างนั้นนะคะคุณแม่
งั้นเลือกชุดใหม่เลยลูก
ค่ะ แล้วชุดนี้ล่ะคะปีเตอร์
ชุดนี้ก็สวยครับ
แต่แม่ว่ามันดูไม่ค่อยแพงนะลูก
คิดเหมือนกันเลยค่ะคุณแม่ งั้นไมค์ขอเลือกตัวที่แพงที่สุดแล้วกันนะคะ
เอ้าปีเตอร์ ไปแล้วเหรอลูก
ไปกันเลยไหมคะปีเตอร์
วันนี้ผมคงไปด้วยไม่ได้ พอดีมีประชุมด่วน
แต่วันนี้เรามีนัดไปดูสถานที่จัดงานแต่งกันนะคะ
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมโอนเงินไปให้คุณ500,000คุณกับแม่โอเคที่โรงแรมไหน ก็จองได้เลยนะครับ
ก็ได้ค่ะปีเตอร์
ไม่ต้องห่วงนะลูก เดี๋ยวแม่จัดการเอง รีบไปทำงานเถอะ
ขอบคุณครับแม่ ผมไปก่อนนะไมค์
ค่ะ
นี่พวกคุณทำอะไรกันนะคะ
ไม่เห็นหรือไงว่ากำลังจัดงานแต่งลูกสาวฉันอยู่
แต่นี่มันร้านของฉันนะคะ พวกคุณไม่มีสิทธิ์มาทำอะไรแบบนี้
โอ๊ยจะอะไรนักหนา ฉันกับแม่มาทานอาหารที่นี่ประจำ แค่จัดงานแต่งจะเป็นอะไรไป
ถ้าจะจัดงานแต่ง คุณก็ควรจะแจ้งฉันก่อนนะคะ ไม่ใช่มาจัดตามอำเภอใจแบบนี้
ลูกค้ามีสิทธิ์ทุกอย่าง เธอเป็นแค่เจ้าของร้าน ก็ต้องบริการพวกฉันอย่างดี ไม่งั้นพวกฉันจะฟ้องร้องร้านเธอ เอาให้ขายไม่ได้เลยคอยดู ไปลูกจัดกันต่อ
ค่ะแม่
พอจัดออกมาก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
นั่นสิคะ เอ๊ะ ทำไมป่านนี้ปีเตอร์ยังไม่มาอีกนะ
นั่นสิ นี่ก็ใกล้จะได้เลิกแล้วด้วย แขกก็จะมากันหมดแล้ว
ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้เรื่องเลย นี่ถ้าไม่ติดว่าหนูต้องช่วยแม่ใช้หนี้นะ หนูไม่มีทางแต่งกับมันหรอก
เอานะลูก ทนทนไปก่อน ถ้าเราได้กอดทะเบียนสมรสเมื่อไหร่ เมื่อนั้นเราก็จะได้ทุกอย่าง
ไมค์คุณแม่
ปีเตอร์
เดี๋ยวก่อนนะครับ ทำไมถึงไม่ไปจัดที่โรงแรม แต่มาจัดที่ร้านอาหารแบบนี้ล่ะครับ เงินจองผมก็โอนไปให้แล้วนี่ครับ
เออ แม่มาคิดดูแล้ว ไหนๆแม่ก็มาทานอาหารที่นี่บ่อย ร้านเขาก็สวย อาหารก็อร่อย แม่ก็เลยเปลี่ยนใจมาเลือกที่นี่แทน
แล้วคุณแม่กับไมค์ได้ขออนุญาตทางร้านหรือยังครับ
ก็ช่างเขาสิคะ เราไม่จำเป็นต้องเห็นหัวใครทั้งนั้น ในเมื่อเราเป็นลูกค้า เราจะทำอะไรก็ได้ค่ะ
ใช่ลูก ลูกค้าคือพระเจ้า
แต่ว่าผมไม่เห็นด้วยนะครับ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหน จะจัดงานเล็กหรืองานใหญ่ เราก็ต้องขออนุญาตเจ้าของที่เขาก่อนนะครับ
ถูกต้องค่ะ นี่ขนาดฉันติดป้ายห้ามเข้าก็แล้ว ฉันเตือนก็แล้ว พวกคุณก็ยังไม่ยอมฟัง ถ้าอย่างนั้น ฉันขอเก็บเงินค่าจัดงานด้วยค่ะ
ได้สิ เจ้าบ่าวของฉันเขารวยมาก
เท่าไหร่ว่ามา ฉันจะได้รีบจัดงานต่อ
ทั้งหมดก็300,000ค่ะ
300,000
ใช่ค่ะ
นี่เธอคิดผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดหรอกค่ะ ทั้งหมดเป็นค่าเสียหายที่พวกคุณจัดงาน รวมถึงค่าเสียโอกาสของร้านที่จะได้รับลูกค้าวันนี้ด้วย
เอาไงดีลูก เงินของปีเตอร์500,000แม่ก็เอาไปใช้หนี้เขาหมดแล้ว
ไม่ต้องกลัวนะคะคุณแม่ แค่นี้มันเป็นเศษเงินของปีเตอร์เขา ปีเตอร์คะ คุณจ่ายเงินให้เยนี่ไปเลยค่ะ มันจะได้เลิกราวีกับงานแต่งเราสักที ว่าที่สามีฉันเขาจะจ่ายให้ จริงๆเขาจะซื้อร้านเธอทั้งร้านเลยก็ได้นะ
ใครบอกว่าผมจะจ่ายให้
หมายความว่ายังไงคะปีเตอร์
ก็หมายความว่า ผมจะไม่จ่ายอะไรให้อีกทั้งนั้น และผมก็จะไม่แต่งงานกับคุณ
นี่แกจะมาเทลูกฉันแบบนี้ไม่ได้นะ
ได้สิครับ พวกคุณไม่เหมาะสมที่จะมาเป็นครอบครัวเดียวกับผมหรอก คนที่เห็นแก่ตัวแบบพวกคุณต่างคนต่างไปเถอะครับ
แล้วค่างานแต่งใครจะเป็นคนรับผิดชอบ
พวกคุณทำพวกคุณก็รับผิดชอบกันเองสิครับ ผมไม่เกี่ยว
ทำไงดีลูก
แต่วันนี้เป็นวันแต่งงานของเรานะคะคุณไม่อยากแต่งงานกับมายแล้วหรอ
ถ้าผมแต่งงานกับคุณในวันนี้ ผมก็คงต้องตกนรกทั้งเป็นในวันข้างหน้า ที่ผ่านมาผมยอมคุณมาตลอด แต่หลังจากนี้ผมจะไม่ยอมคุณอีกต่อไป เราเลิกกันเถอะ
ปีเตอร์เดี๋ยวก่อนปีเตอร์กลับมาก่อนคุณจะทิ้งฉันไว้แบบนี้ไม่ได้นะปีเตอร์
รบกวนชำระเงินทั้งหมดที่เคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ ถ้าไม่ชำระ ฉันคงต้องเรียกตำรวจ
ฮะ
เรียกตำรวจ คุณแม่คะทำอะไรสักอย่างสิคะ
จะให้แม่ทำยังไงล่ะเงินแม่ก็เอาไปใช้หมดแล้วนี่
ถ้าแม่ไม่เอาเงินไปจ่ายเขาเราต้องโดนจับแน่ๆเลยค่ะ
ก็คงต้องยอมให้เขาจับแหละลูก
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก